สวัสดีครับ สวัสดียามบ่ายครับ อ่ะวันนี้พามาดูช่างเดินระบบไฟท้ายให้เจ้าซุปเปอร์เกรซกันหน่อยครับ โอ้แดดร้อนมากเลยวันเนี้ยโอ้ยแดดร้อนเนาะ
ครับ
สุดยอดเลยวะ
ร้อนสุดยอดเลยล่ะ
มาบ่ไฟ
ไฟมาอยู่ครับ เหลือ เหลือไฟหรี่ เหลือไฟไฟหรี่
อ๋อ
อืมสายตัวมัน
อันนี้ไล่ดูไฟก่อนบ่
ครับ แม่น เรามาเดินมื้ออื่นก็มันจะสิง่ายเลยซี้นะ
อ๋อ
ก็จับสายเดินเฮ็ดแจ็คเฮ็ดหยังไว้ เราถ้าเสียบไว้เลยอย่างเดียว
อืม
วัดแต่ความยาววัด
อันนี้ไฟของเดินมากับรถใช่ไหม
ครับ อันนี้เป็นของเดิม
มาเหมือนดีบ่
เหลือ เหลือแต่ไฟ ไฟหรี่
เหลือไฟรี
ไฟครับ ไฟอย่างอื่นมาหมดแล้ว
อ๋อ
แล้วก็ต้องเบิ่งเกจน้ำมันนี่เบิ่งพร้อมว่า
เบิ่งเลยมันมีบ่ล่ะในถัง
ใน ก็ในถังมันมี มีหม้องใส่อยู่ แต่ต้องเดี๋ยวไปหาสายมันก่อน
อ๋อไล่หาสายมันมาสิ
ครับ ไปหาสายว่าสายมันเส้นใด
ในถังมันมีสายป่ะ
บ่ครับ เราต้องมาต่อบัดกี้ขึ้นมาใหม่ ถ้าแม่นเกข้างเทิงมันใช้ได้เดะ
ฮะ
เกข้างเทิงมันน่าจะใช้ได้อยู่มั้ง
ได้ใช้ได้หมดแหละ
ใหม่ ไม่หา
อันนี้สายอะไรเนี่ย
บ่รู้นะมัน มันแยกออกมาหลายซะเหลือเกิน แล้วตัวนี้เราก็บ่ได้ใช้ เราก็ตัดออกเลยก็ได้พันเก็บไว้
อ๋อ
เราใช้แต่ตัวจำเป็น
น่าจะเป็นสายลูกหรือเปล่ามันเป็นพ่วงเด้
อาจ อาจสิแม่น
รถคันนี้นะ
อาจเป็นสาย มันก็มีไฟมาคือกัน
มีไฟมาปะ
มีครับ
อ๋อ
แต่มันมามันก็บ่ได้ครบทุกเส้นนะ
อ่า
มาหม้องนี้มาสองเส้น หม้องนี้มา นี้มาเส้นเดียว เบียร์ก็จะไปเฮ็ดหนังบัดนี้
โอ้ยแดดร้อนมากเลยวันนี้โอ้ย ตายตาย
มีสายดินก็ต่อไปหมดเนี่ย แล้วแต่เอาสายไฟมากิมใส่ไฟก็ติดเลย
อ๋อ อ๋อ บางคนถามว่าไฟตัวนี้ ขนส่งผ่านไหมผมก็ไม่รู้นะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าผ่านหรือไม่ผ่าน เดี๋ยวพาไปดู ข้างบนกันเลย อ๋อมีคนคอมเมนต์มาว่า ตัวนี้ ถ้าอยากรู้ว่า สองชั้นนะครับต้องดูตัวนี้นะครับอะไรนะ Limited Limited ครับนี่ครับ ตัวนี้สองชั้นแน่นอนเนาะ เห็นอยู่ Limited เห็นยังพ่อใหญ่
นี่เป็นไดรถใด
ฮะ
เฮ็ดใดรถ
เฮ็ดใดติ
ไดสตาร์ท
โอ้
ไดเครื่อง
โอ้นี่น้ำผมตัวนี้ เดี๋ยววันนี้จะเอาตัวนี้มาเปะข้างประตูขอบประตูครับ ที่เสียทิว อ่า ฝาก มาให้นะครับขอบคุณมากๆเลยครับผม เดี๋ยววันนี้ผมจะเปะตัวนี้ดู มันจะอยู่ไหมเนี่ย สาม เอ็ม ต้องเอาไฟแช็กลนหน่อย ไปดูช่าง ไล่ดูระบบไฟก่อนครับ อึ๊บ
เขายากเลย
ไม่ โอกาสเข้าแล้วนี่
<laughs> จอดอยู่ทางอย่างเดียว ของบ่ปานเรียบร้อย
ไฟหน้าปัดมันต้องเช็คหม่องใด
ไฟหน้าปัด มันนี่ครับตัวสวิตช์ปิดเปิดมันก็สิอยู่นี่แหล้วเราต้องมาไล่ตัวสวิตช์ปิดเปิดมันถ้ามันไฟมันบ่มาเราก็มาต่อใส่เข้าตัวนี้
อ๋อ อ๋อ
ตัวนี้ของมันสิเป็นตัว แหล่งแสงนะ
อ่า
แสง แสงสว่างแสงหยัง เพราะว่าไฟของมันก็ต้องเข้าอันนี้ก่อนมันของมันเข้าไปเข้าตัว
อ๋อ ไล่ได้หมดเลยเนาะ
ครับ
แจ๋วเลย แล้วพวกไอ้วัดรอบวัดอะไรช่างไล่ได้ไหม
วัดรอบนี้แต่ต้องยกหัวเบิ่งอีกเทื่อหนึ่ง
เห็นบ่
ครับบอกบอกบ่ถูกคือกันถ้าแม่นพวกน้ำมันพวกหยังมันก็เฮ็ดง่ายกว่านะ
อืม
วัดรอบต้องยกหัวเบิ่ง ถ้าเบิ่งแต่สายถ้ามันมีสายมันก็พอเช็กได้
เรียนมาบ่หรือยังไง
ครับ
ช่างเรียนจบอันนี้มาบ่
บ่เฮ็ดกับน้านะครับ
บ่ อ๋อบ่ได้เรียนมาเลย
บ่ครับ
ปฏิบัติเลย
ครับ
อ๋อ
จับจูดเลยแหล้ว
เออแน่นอนนะวะ เราไปอยู่ไสแล้วเดี๋ยวนี้
เลาตายแล้ว
นี่ โอ้แล้วแล้วอันนั้นดิเมียเราดิ
เมียเลาไปอยู่ไปอยู่กรุงเทพ
อยู่กรุงเทพบ่
เมียไปอยู่
อืมที่ว่าเราผ่าตัดนั่นนะ
แม่น
ผ่าตัดกระดูกทับเส้นเนาะ
ครับ สิ แกตายได้บ่กี่เดือนเองล่ะ
บ่
ช่างตีอยู่นิคมก็ตายต่ออีก
อ๋อ บ้านกวดในบ้านกวดเลยก็มีแค่สองร้านนี่แหละเนาะ
ครับ
อันใด โอ้สุดยอดเลยไม่ได้เรียนมา ถือว่ามาเอาประสบการณ์ล้วนๆเลยเนาะ
ครับ
ประสบการณ์กับ เรียกว่าอะไรนะ
อืม
อาจารย์
อาจารย์อย่างเดียว
อาจารย์สอนมาล้วนเลย พูดถึงมันยากไหม
ถามว่ายากบ่มันก็บ่ยากหรอกครับแต่มัน จั่งใดล่ะถ้าแม่นเราบ่ได้จับมันมันก็
อืม
บ่ยากนะถ้าแม่นได้จับแล้วมันก็
อืม มันก็รู้เนาะ
มันมันก็รู้ แต่ละคันมาก็บ่คือกันเรา
อืม อ๋อ
เราเคยเฮ็ดแล้วมันก็ง่ายไล่ตามระบบ
ครับ
มันสิเป็นแบบนี้
รถนอกรถไล่ก็ไล่ได้หมดเลยเนาะ
ครับ ก็ต้องกล้าเฮ็ดล่ะถ้าบ่กล้าเฮ็ดเราก็บ่รู้ล่ะว่ามันสิเป็นจั่งใด
อืม แมน
ครับ
บ่เฮ็ดก็บ่เป็นเนาะ
บ่เฮ็ดก็บ่เป็นแหล้ว
แมน
มามีแต่ย้านแต่ย้านก็โอ๊ะผมบ่กล้าเฮ็ดดอกครับ
เออ เออ
บ่เป็นจักเทื่อแหล้ว ผมเฮ็ดหมดแล้ว <laughs> มันบ่ได้จั่งใด
ตอนนั้นเห็นไปเฮ็ดรถให้ตระกูลกงเนาะ
ครับ
อยู่หลังบ้านผมน่ะ
ไปเฮ็ด ครับ
จำได้บ่
แม่นครับ
ไอ้สีฟ้านั่นน่ะ
จำได้อยู่ครับ
ตอนผมมาอยู่ใหม่ๆไหม
แม่นครับ
โอ้เฮ็ดฮอดแมคโคร
ตระกูลกง นี่เลาเอารถมาใหม่มีแต่ผมเลาไปเฮ็ดให้เพิ่น
อืม
ขาดสองตัว
ฟิวขาด
ครับ
สุดจัดเลยครับ ไม่ได้เรียนมา แต่ว่าอาศัยที่ ปฏิบัติเลยครับทำ อยู่กับ เรียกว่าพี่น้อง เป็นญาติกันเนี่ยแล้วก็เก่งครับ ถือว่าประสบความสำเร็จมากเลยนะ นี่ครับเขาบอกว่าถ้าไม่กล้าทำมันก็ไม่เป็น เราต้องกล้าทำครับ แต่กระจกนี่ที่ ว่าจะรีวิวให้ทุกคนได้ดูฝีมือของ อ่า ลุงแกหน่อยไหม อดได้เบิ่งเลยมูเจ้า นี่บางคนก็ว่า บางคนก็ว่าเอ้ยอย่าไปให้แกใส่เลยแกคุยเกิน แต่ก็ดูอะครับยอมรับอ่ะนะ หาช่างไฟบอกว่าใส่แป๊บเดียวเองใส่ได้อะเห็นไหม เปี้ยเลยฝีมือมากเลยครับ โอ้เสียดายเว้ยสมคำคุยครับ ไม่ได้แค่คุยอย่างเดียวคุณลุงกระจกคนนี้ ไม่ได้ขี้คุยครับสมคำคุยมาก <laughs> นี่เกได้ทำให้ทุกคนได้เห็นแล้ว ว่าเกไม่ธรรมดาครับ
แกติดกระจกนี่สุดยอด
ฮะ
ว่าติดกระจก
ฝีมือเลยเนาะ
ฝีมือใส่นี่
สมคำคุยเนาะ
ครับสมโล
แต่แต่แกคุยอย่างนี้เด้
แม่นครับแกคนเว้าเว้างี้แหละ
คุย ว่าวโผงผางเลย
เว้าแบบสิเว้าตรงๆนะ
เออ
เราบ่ได้เว้าอ้อมค้อม
นั่นแหละ
คือเว้าเว้า
บางคนที่ดูคลิปแกเนี่ยไม่ชอบแกได้ว่าแกพูด <laughs> นี่
แกเว้าเว้าตรงๆเลย
โอ้แต่แกทำได้ครับดูครับกระจกเสียดายแต่ผม มาไม่ทัน แกใส่เร็วมาก
แป๊บเดียว
แน่นอนเดี๋ยววะ
ติดแล้วครับ
อะไร
ไฟดี
ไฟหน้าปัดติดบ่
ไฟนับปัด ติดแล้วครับ
ติดแล้วบ่ เอา ฟิวมันขาดดิ
ครับ เพราะว่าหมู่นี้มันมันแยกมันเฮ็ดมาบ่คือแบบอื่น
อ๋อ
หม้องหัวหม้องหัวช่วงหนึ่ง
อืม
ไปหม้องข้างหลังอีกเว้นมาอีกขยายฟิวมาอีกช่วงหนึ่งตรงลูกอีกช่วงหนึ่ง
อืม
ฟิวไฟรีก็ตั้งสามตัว
อืม อืม
ตัวเดียว
อืม
มันมันเพราะมันแยกเป็นโซนเลยโซนหัวน่ะ
บ่ เออ
โซนหนึ่งตัวหนึ่งจั่งซี้นะ
เออ
ตอนลงลงไปลูกอีกตัวหนึ่งแล้วลงไปท้ายหลังอีกตัวหนึ่ง
อ๋อ
เมียมามั้งครับ
ฮะ
เมียมามั้งแฟนมามั้ง
ไป
ไปเมือง
ไปเมือง
ถ่ายทำไม
ไปเฮ็ดหยังเมือง
ไปดูตาด้วงก่อน
บ่ไปกับใคร
ไปกับยายดวงกับยายด้วง
บักลาไปนำบ่
บออยู่กับตา
คือ
รับลูกแน่เด้อ เอาไปไม่ได้เชื้อโรคมันเยอะ
ฮะ นี่
โรงพยาบาลอ่ะ
จะไปหน้างานอยู่ดิล่ะ
ฮะ
จะไปหน้างานอยู่นู่นแล้ว
หน้างานไหน
กระสังอ่ะ
รับลูกให้หน่อยวะกลัวกลับมา
เอเข้าเมือง ไปเยี่ยมพี่น้อง บ่สบาย นี่ ผมก็ใช้บริการแต่ช่างคนนี้แหละประจำ อยู่บ้านกวด ผมย่านแบตมันหมดดิติดเครื่องน้ำเด้อ
ครับ อันนี้ผมใส่เกียร์ไว้อยู่
ว่างบ่
บ่เป็นหยังดอกผมมีแบตพ่วงอยู่ดอก
บ่
ครับ ว่าแต่มันสิรบกวนเพิ่นเพิ่นพากันนอน
อืม เนาะ
ครับ
ระบบวัดรอบนี่มันต่อมาจากไหน
ต่อต่อก็มาจากหม้อง ก็หม้องแท่นหม้องเครื่องมันนะครับ
มองเครื่องบ่
ครับ สิวัดรอบรอบเครื่องมันน่ะนะ
อ๋อ อ่าอ่า
บัลเล่ใหญ่มันน่ะ
อ่า
แถวๆนั้นน่ะ มันเนี่ยจะมีสายลงไปคือรถเปียกเรานี่คือกัน
อืม เช็คให้เบิ่งนำเด้อ
ครับอืมเช็ก
ครับ โอ้เนี่ยอากาศร้อนมากไม่อยากไปถ่าย รถแมคโครรถดำเลย <laughs> โอ้ร้อนจริงๆ เหลืออีกหลายอย่างครับสำหรับคันนี้ เสร็จนี่ก็เดินไฟเสร็จปุ๊บ น่าจะ
โอเค
ดูระบบช่วงล่างก่อน เออติดหมดเลยดูอ่ะ นี่ เดี๋ยว เอามันคือติดตัวนั้นมันนี่
อันนี้อันนี้เขาจะสวิตช์แยกมา
บ่
เพราะว่าไฟระบบไฟมันเข้าแล้วมันก็เลยเปิดปิด
อ๋อ
อันนี้เป็นไฟ ถ้าแม่นเปิดเขาจะเปิดฝั่งนี้เขามาเปิดตรงนี้
อ่า
มีมีระบบ โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยว โมสวิตอันนี้ใส่ได้หมดเดี๋ยวนี้เนาะ คันเฮาอยากใส่หยังก็ต่อใส่นี่เลยเนาะ
ตัวนี้ ครับถ้าแม่นต้องจะใส่สปอตไลท์ใส่หยังก็เขา
เออ
แยกฟิวส์มาให้แก
อ๋อ
อืมเป็น เป็นฟิวส์มัน ก็จะเป็นฟิวส์มัน แต่มันหมุนตาม แต่
นั่น ดี แอล ยิง ดี แอล ตัวนั้น
ครับ เกียร์เกียร์ฝาด
อ่า นั่นแหละ ดี แอล
ครับมันเป็นเกียร์
ขับเคลื่อนสองสองเข้า
สติกเกอร์มันจาง
ตัวนี้ต่อให้ได้บ่นั่นน่ะ
ครับ
นี่มันจะมีตัววัด วัดแบตไหมมันขาด มันหล่นไปข้างในไหมเห็นบ่ เห็นบ่ โมเมนต์ มันจะมีวัดแบตเวลาเราติดเครื่องแล้วมันชาร์จ เห็นไหมเออนั่นมันขาดไหม ปักกี้แต่ว่านะ
อืมบัตรคีย์ได้อยู่
มันติดอยู่ได้แต่ว่ามันขาด
ใส่ได้บ่
ฮะ
ใส่ใส่ได้บ่ล่ะ อืม
เออได้อยู่ได้อยู่
อืม อืม
เฮาเฮ็ดมาติดติดหมองหมองอื่นได้บ่ เจาะใส่หมองอื่นน่ะ
เฮ็ด ได้อยู่ครับแต่แม่นนี่ก็ก็ซื้อกาว สาม เอ็ม มาแปะ
มาแปะดิ
ครับกาวกาว สาม เอ็ม นะ แต่ถ้าแม่นไปเจาะมัน ล็อกนี่บ่ค่อยอยู่ดอก
บ่
ครับตัวตัวล็อกมันบ่ดีของมันก็สิเสีย
เบิ่งอันนี้ให้นำเด้อ
ตรงนี้สองตัว
ไอ้หมองชาร์จโทรศัพท์ มันใส่ได้บ่
มันจะติดก็ติดจั่งซี้ก็ได้ อืม อืม
นิดเดียว รู้สึกว่ามันใส่ได้อยู่นะ
ครับ
ตอนเอามานะ ได้ปะ
ได้
ได้ได้ แก้ว
อืม อืมที่
เอ โอ้เย็นเลย
นี่เป็นไงวะ
ฮะออฟเดออฟออฟนั่นน่ะ นั่นคือออฟข้างสุดเออนั่นแหละ
เออนี่ โอเค ไฟมันแค่ เบิ่งข้างหน้าที่ตัวประจำ
เออติดอยู่ดิล่ะ ไฟเลี้ยว ติดอยู่ ฝั่งฝั่งนี้ประตูไม่ติด ฝั่งนี้ติดประตู แต่ตรงนี้ไม่ติด ไม่ได้ตอบอ่ะ ฮะ โอ้ เออติดแล้ว โอ้ไฟเลี้ยวสิ่งนี้ไหม เอามันคือกระพริบเร็วแท้
เพราะว่าเราบ่ทันไปต่อข้างหลังครับถึงเราต่อหลังมันก็กระพริบเร็วคือเก่า
บ่
เพราะหลอดค่าของมันก็บ่ส่ำกัน
อ๋อ
ครับหลอดนี้ของของมันเป็นหลอดอัน ก็ทั่วไปนะแต่หลอดแบบนั้นมันเป็นหลอดอันนี้แบบนึงค่าวัดของมันบ่ส่ำกัน
อืม อ่า
รีเลย์มันก็เลยดึงกันนะมันเลย
อ๋อ
เร็ว
นี่แหละขนาดนี้แหละพอดีเลยเนี่ยไฟเลี้ยวสิ่งเลยเด้นี่
ครับ อ่า เดี๋ยวมาครับเปิดให้
แจ๋วแจ๋วแจ๋ว อ่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกท่านครับ อันนี้ช่าง ไปดูรถกระบะคันนู้นอยู่ สวัสดีครับ
ฮะ